วันนี้จะมาสอนตำพิมพ์ลูกส้มนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ลูกส้มที่ตามท้องตลาดเขาใช้กัน พิมพ์ลูกส้มเนี่ยจะเป็นพิมพ์ตระกูลเฮดทั้งหมดค่ะ ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ว่ากันไปนะคะ นี่ แต่อันเนี้ยมันเปลืองอันละหลายบาทอยู่ อันละสี่สิบ ห้าสิบ บางอันแปดสิบ บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะสอน พิมพ์ขันข้าวค่ะ เบอร์แปดนะคะ ตำ ตำแล้ว นี่ขันข้าวเบอร์แปด ไอ้ที่บุบบุบบี้บี้อย่างเงี้ยค่ะ ใช้งานมานานแล้วก็เอามาตำได้นะคะ แล้วก็มาดูกันว่าครกของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่คือครกแบบที่หนึ่ง และนี่คือครกแบบที่สอง แบบนี้นะคะ จะตำได้ดีกว่าแบบนี้ ถามว่าแบบนี้ตำได้ไหมก็ตำได้ค่ะ แต่แบบนี้ตำได้ดีกว่า เดี๋ยวจะวัดขนาดปากครกให้นะคะ ว่าปากครกกว้างเท่าไหร่ ปากครกใบนี้จะกว้างประมาณสิบเอ็ดค่ะ กว้างประมาณสิบเอ็ด แล้วก็ เขาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ กว้างประมาณสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สูง สูงประมาณ อ่ะ สูงก็เกือบเกือบสิบเอ็ดค่ะ สิบจุดห้า ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือปากครกที่สามารถตำได้ดีมาก แต่ถ้าเกิด อันนี้เป็นครกสมัยใหม่ อันนี้เป็นครกสมัยโบราณค่ะ สมัยเก่า ครกที่มีลักษณะป้านๆลักษณะนี้นะคะ ก็ตำได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตำกันนะคะ เริ่มจากเอาพิมพ์ที่เป็นบุบบุบบี้บี้ก่อนเลย อ่ะ ใส่เข้าไปในครก ส่วนมากจะน่าจะมีแบบนี้เนาะ ครก เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในครกที่แบบว่า มีเยอะก่อนนะคะ ตำ ก็ตำลงไปเลยค่ะ ตำไปลักษณะนี้ นี่ค่ะ ตำไป นี่ค่ะ ค่อยๆตำเรื่อยๆ แล้วเราก็จะจับ จับพิมพ์เขาหมุนค่ะ หมุน นี่ หมุนเรื่อยๆ ตะแคงข้างให้เขาเป็นลักษณะกลมๆอะค่ะ อย่างนี้ นี่ค่ะ เริ่มจะเป็นแล้วค่ะ เริ่มจะสวยงามแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตูดก็เริ่มจะเป็นแล้ว นี่ อันนี้เขาเป็นใบใหญ่ เขาก็เลยจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ ก็พอได้อยู่เราก็แต่งเขาหน่อยค่ะ ใช้ สากเล็กสากไม้หรือสากอะไรก็ได้นะคะ แต่งเขาหน่อย นี่ค่ะ ตำวนๆลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามแล้ว นี่เห็นไหมคะ สวยงามแล้ว เดี๋ยวเรามาดูใบนี้กันบ้าง ใบเนี้ยเขาจะได้อุ้มและลึกกว่า เพราะเนื่องจากว่าก้นเขาลึกกว่า อันนี้นะคะ ขันข้าวเบอร์แปด วางไปเลยค่ะ จะวางลงไปได้พอดี ทีนี้ก็จะใช้สากนะคะ ตำลงไปเลย ใบนี้จะตำลงไปตรงๆก่อน อย่างนี้ นี่ค่ะ ใบนี้ไม่ต้องหมุนไม่ต้องพลิกอะไรมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ตำตรงๆอย่างเดียว ออกมาเป็นลักษณะนี้ นี่ใบนี้ออกมาลักษณะนี้ ง่ายๆค่ะ อย่างนี้ อันนี้ขนาดว่าพิมพ์ที่ไม่แบบพิมพ์ที่บูบี้นะคะ ยังออกมาสวยลักษณะนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวลองดูพิมพ์ธรรมดากันบ้าง อันนี้คือพิมพ์ธรรมดาขันข้าวเบอร์แปด ใหม่ๆซิงๆยังไม่ได้ใช้เลย ตำลงไปตรงๆเลยค่ะ สำหรับครก ขนาดเท่านี้นะคะ ตำลงไปเลย นี่เห็นไหมเขา เนี่ยค่ะ ดูลักษณะเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็จะตำบริเวณตรงนี้ให้มากๆหน่อย นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมาก